สวัสดีครับ ร้าน Smile IT Service นะครับ ผมช่างเอกนะครับวันนี้ก็มาเปลี่ยนจอครับสำหรับ MacBook Air M1 นะครับอาการจอแตกนะครับแล้วก็ไม่เห็นภาพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจอเก่าของคุณลูกค้านะครับ ที่มีรอยแตกมานะครับ สำหรับรุ่นนี้เวลามีอาการแตกนะครับ ก็คือเปิดติดภาพจะมืดนะครับ ผมบางรุ่นก็ จะพอเห็นภาพบ้างนะครับ อันนี้คือไม่เห็นภาพเลยนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนจอเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับจอใหม่นะครับ MacBook Air M1 A2337 นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องจอสามารถไปทางร้านตรวจเช็คเปลี่ยนได้นะครับ ก็ฝากเพจ Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ สามารถใช้บริการได้เลยครับทุกสาขาครับ ตรวจเช็คเปลี่ยนอะไหล่ได้ทุกสาขานะครับผมไม่ว่าจะเป็นสาขาวัชรพลเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์เดอะมอลล์ท่าพระ เดอะมอลล์บางแคเดอะมอลล์บางกะปิ สาขา Mega Bangna นะครับผมแล้วก็สำนักงานใหญ่อยู่ประเวศครับไอฟิลบางนานะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสะดวกสาขาไหนก็สามารถใช้บริการได้เลยครับ ก็ฝากเพจ Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบงานครับสำหรับการเปลี่ยนจอใน MacBook Air M1 นะครับ สำหรับวันนี้ช่างเอกขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ